สถานที่หนึ่งนะคะใน Bushey Park นะคะที่ให้เด็กๆได้มา สนามเด็กเล่นให้เด็กไม่มาออกกำลังกายกันนะคะกับครอบครัว ยาวไปจนสุดเลยนะคะ ด้านนู้นเลยนะ แต่ตรงนี้นะคะจะมีรั้วกั้นมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็นั่งเฝ้าเด็กๆได้นะคะ ดูแล คอยใส่ใจมองนะคะ ให้ลูกหลาน ไม่หกล้มหกลุกนะคะ แต่พื้นน่ะพื้นที่เด็กสไลด์ลงมาก็จะเป็นพื้นนุ่มนะคะ ไม่ได้เป็นหินเป็นดินแข็งนะ ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบ้านเรานะคะยัง มีสถานที่ให้เด็กๆได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ขี่จักรยานนะ ได้เล่นได้พาน้องสี่ขามาเดินออกกำลังกายก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปใช้ ห้างสรรพสินค้านะคะสวนสนุกในห้างสรรพสินค้าที่ต้องเสียสตังค์ด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยนะคะ ที่เขาเลือกมุมนี้เพราะว่ามันมีกำแพงนะคะ กำแพงของราชวังกั้นไว้นะคะ ส่วนหนึ่งที่เป็นฟาร์มนะคะ ก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นกำแพงซึ่งก็ป้องกันไม่ให้เด็กนะคะ ปีนนะคะ หรือว่า ออกไปนอกเขตนะคะ ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แล้วก็ ในสถานที่เหล่านี้นะคะ ก็ดูแลความปลอดภัยให้เด็กในระดับหนึ่งเลยนะคะ เครื่องเล่นก็ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็จะมีพีโทรอยู่ตลอดเวลามีเจ้าหน้าที่พีโทรนะคะ แล้วก็ดูแลสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนไทยนะคะที่ประเทศไทยเมื่อก่อนในอดีตเราก็มีสวนสัตว์ดุสิตนะคะ คุณพี่หน่งก็เคยไปปิกนิกกับคุณแม่เนาะแล้วก็นั่งเล่นปูเสื่อทานข้าว แล้วก็เตรียมอาหาร lunch box ไปทานกัน ถ้าเราบ้านเรามีแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ก็เด็กๆจะได้มีที่เที่ยวเล่นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย จริงๆแล้วนะคะ เรามีพื้นที่มากมายเลยนะคะ อย่างใน จตุจักรนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่สำหรับเด็กนะคะสวนลุมนะคะ ก็บางทีก็ห้ามปิกนิก ห้ามนู่นห้ามนี่นะคะ ขี่จักรยานบางส่วนก็ขี่ไม่ได้นะคะ ก็กั้นหมดนะคะ ก็ ไม่มีที่จะไปขี่จักรยาน จักรยานห้ามเข้าบางจุด แทบจะไม่มีที่ที่จะขี่ได้นะคะ นั่งเล่นปูเสื่อบางที่ก็ห้ามปูอะไรอย่างเงี้ย ระเบียบเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็ ประชาชนก็ได้แต่วิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ถ้าเราแบบว่าเปิดเป็นสถานที่โล่งกว้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วผู้ปกครองดูแลนะ เด็กๆก็จะได้ ไม่จำเป็นจะต้องทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปห้างสรรพสินค้ากันเนาะ หรือว่าต้องไปชายทะเลต้องไปพัทยาต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอยู่ตลอดเวลาเพราะออกอยู่นอกเมืองนะคะ ถ้าในเมืองมีสถานที่แบบนี้นะ หรือสวนสาธารณะของเด็กนะคะ ที่ปลอดภัย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ ก็น่าที่จะรณรงค์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้มีที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ วิตามินดีก็เป็นช่วยให้ร่างกายแข็งแรงหลีกเลี่ยงโควิดด้วย แล้วก็เป็น self เอ่อ distancing ด้วยนะคะ การอยู่ออกมานอกพื้นที่นะคะ ที่เราทนอุดอู้อยู่แต่ในบ้านมาอย่างยาวนานเนาะ เราได้ออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้าง แล้วก็ล้างมือให้สะอาดระวังตัวเองนะ ก็ช่วยได้ แต่ช่วงนี้ทราบว่าเขาคงยังไม่ใช่เป็นช่วงที่ปลอดภัยนะคะ ในประเทศไทย แต่เชื่อว่าหลังจากซาลงแล้วนะคะ โควิดซาลงแล้ว รัฐบาลก็น่าจะมองหานะคะ สถานที่เรามีเยอะแยะเลยนะคะ เอ่อ ใช้งบประมาณนะคะ เพื่อที่จะจัดสถานที่ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ให้ครอบครัวได้มาปิกนิกนั่งเล่นแบบนี้นะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แทนที่จะไปอุดอู้กันรวมกันอยู่ในห้างสรรพสินค้า ก็ติดเชื้ออีกนะคะ อากาศบริสุทธิ์ดีเสมอเลยค่ะ วันนี้พี่หน่งไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ viewer วันนี้พี่หน่งมาที่ Bushey Park นะคะ ที่อยู่ติดกับพระราชวังแฮมป์ตันคอร์ตค่ะ ใครที่พาใครที่มาเที่ยวที่อังกฤษนะคะ แล้วมีเด็กเล็กนะคะ ก็พาเด็กๆมาเที่ยวเล่นที่นี่นะคะ ไม่ใช่มีแต่เฉพาะสนามเด็กเล่นนะคะ มีที่ขี่จักรยานด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องสีขาก็พามาเดินนะคะ ออกกำลังกายเล่นน้ำได้นะคะ ในนี้นะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ น้องหมาลงไปว่ายน้ำได้เลยนะคะ วันนี้พี่หน่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ